ครับ มื้อนี้มาเบิ่ง ลูกหมูป่าแม่ที่สองครับ แม่ที่สองคลอดคลอดแล้วว่านนี้ได้แปดตัวคือกัน แต่ว่าในแปดตัวมีตัวหนึงเป็นเป็นนอนแองแมงคงสิบ่รอด เพราะว่ากินนมบ่เป็น เออ หมู่บ่แข็งแรงนะหมู่หมู่เต็งเงินคงคงสิบ่รอด วันนี้ มีปัญหา มีปัญหาแบบที่ไอ้ตัวแม่ตัวแม่ที่คลอดก่อนนะพี่น้องซุ่มซุ่มคลอด แล่นมากินนมน้ำแม่นี่แม่ออกใหม่หมู่บ้านนี่โอ้ย คอกอยู่ใกล้ๆกันเนาะมาญาติน้องกินมาเนี่ย อันนี้กันก็มาก็สิลำบากเลยฮะ ได้เที่ยวไรอยู่บ่เศร้า ซุ่มใหญ่นี่มาญาติกินนมน้อง แม่ก็บ่รู้เรื่องว่าเล่าคือว่าน่ะ บ่คืองัวคือควาย เขากินไงเจ๊น้ำแตกยาวๆญาติน้องกินอยู่นี่ มันต้องได้เฝ้า ยามกินต้องเสียไรนี้ หาแม่เก่า ให้ให้น้องได้กิน เกิดไม่ ไม่ญาติน้อมน้องกินมันนี่ไหมโอ้ย อยู่มาอยู่น้ำกันบ่ดูเพิ่นเพิ่งดูพี่น้อง มาอยู่คอกเดียวกันเลย นอนมานอนน้ำกัน คือว่าน่ะหมูมันมักงูมักบ่ เจ้าซุ่มใหญ่แข็งแรงหาวลงดองแล้ว ซุ่มน้อยก็ต้องออกหมู่บ้านนี่ ยังบ่ทันแข็งแรงปานใดอยู่ มีแต่ตัวใหญ่มาญาติกิน พวกกินแม่เพิ่นนี่ก็ บ่จักไล่เขานี้มันบ่คือว่าหรอกว่าธรรมชาติ บ่รู้เรื่องรู้ราว กินนำกันบึ้มๆอยู่ กินทั้งนมแม่เจ้าของกินทั้งแม่ตัวอื่นมามันสิ ใหญ่ตัวมาญาติน้องกินเนาะ แข็งแรงเลย ปัญหาว่าสิเฮ็ดคอกก็ โอ้ยเนาะ ก็สิหาอุปกรณ์มาเฮ็ดได้เพิ่นก็สิแล้วเนาะ คงสิลำบากอยู่ ฮะ สิถือโอกาสไล่เอาดอก ยามมันยากกินก็จำเป็นละอันนี้ของบ่อยู่ เฮ็ดจั่งใดได้ บ่มีเวลาสิเฮ็ดคอกแต่วันนี้ก็เฮ็ดบ่แห้งแล้ว เวลาก็หลายอยู่แต่มื้อนี้ว่าสิ ต้มบอน ก็บ่มีเวลาคือว่าล่ะ หลายอย่าง ว่าเวียกการงานเนาะแต่ละคน ยามจะมาเฮ็ดให้อะไรยามอะไรก็ปล่อยมันกินรถ เฮ็ดจั่งใดเด้ กำลังนอนพี่น้องกำลังนอน นอนจุ่มกันเนาะ จังว่าแม่กินกินอาหารหมดแล้วอาหารแล้วก็สินอนให้ลูกกินเท่านั้น กินอาหารเลียกิน <laughs> กินดีไปนะกินห้ำก็ได้ อย่างตัวละถ้วยสองถ้วย อิ่มอิ่มก็จำเป็นตัวหาอาหารเสริมตัว เพราะว่าห้ำมันก็ ซื้อร้อยหนึ่งก็ได้แค่สามหมื่นนึงเนาะ ต้องหาอาหารเสริมเป็นใบไม้ใบไรเป็นงาเป็นยุ่งไป มันเลี้ยงหมูป่ามัน อาหารมันหากินบ่ยากหรอกว่าซั่นเฮาบ่ขาด เอาสิไปหาคนรักใส่ก็ต้องมาให้ ของพัน ให้เพิ่นนี่ กินกินอาหารบ่เก่งคือตัวแม่ตัวแม่นี่โว้ยบ่เหลืออันนั้นยังอยาก เหลือแน่อยู่ ตัวแม่กิน ผสมน้ำหลายๆดูดกินน้ำพร้อมกินได้ตรงเพราะว่าเฮาบ่ได้เฮ็ด ฟอกน้ำให้มันคือหมูไว้บ้าน กินน้ำกับอาหารไปนำกันเลย จบ กินยามแลงยามเช้า ไว้ลำไรเลี้ยงอาหารเลี้ยงน้ำ ครับครับครับ ไว้แค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ